สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็วันนี้นะครับกลับมาเจอกันกับผมนะครับลัคกี้สิทธิโชคลิมบานเย็นนะครับ วิทยากรประจำโบรกเกอร์ Vantage นะครับผม ก็วันนี้ต้องบอกว่าเราจะพาแกะรอยเศรษฐกิจนะครับ ผ่านงบการเงินไตรมาสแรกกัน เป็นไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ก็อยากจะบอกเลยครับว่าในรายการของเราวันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะบอกเลยว่ามีสินทรัพย์ตัวใดบ้างนะครับ ที่น่าจะไปต่อ และมีสินทรัพย์ตัวใดบ้างที่ต้องเฝ้าระวังครับ ซึ่งเชื่อไหมครับว่า มันอาจจะมีหลายๆสินทรัพย์นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะไปว่ะเฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะดีกว่าที่เราคาดการไว้ อ่า แล้วสินทรัพย์บางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะแลดู ราคาสูงเกินไปหรือเปล่า อ่าอย่างช่วงนี้เราเห็นว่า ทองคำนี่ all time high all time high แล้วก็ all time high มาตลอดเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ all time high ของเขาเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงมากจนเกินไปหรือเปล่า อ่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูทุกๆเรื่องราวนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องครับกับงบการเงินวันนี้นะครับผมว่ามีอะไรยังไงแบบไหน โอเค น่าสนใจนะครับ วันนี้น่าสนใจนะครับ ก็ยังไง ผมคงจะต้องอ่าขออนุญาตแบบบอกแบบนี้ก่อนนะครับผม สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มันก็น่าในบ้านในบ้านเราประเทศไทยเองก็น่าจะมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวนะครับ มีเพื่อนๆคนไหนบ้างไหมครับ ที่ได้เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวอ่า ผมเองเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับ วันนั้นพอดีกำลังเตรียมงานเรื่องของตัวเทรดปาร์ตี้อยู่ครับ แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ก็เรียกว่าชุลมุนกันมากมายนะสำหรับผมนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเล่าประสบการณ์ดูครับว่า ในวันที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ย เพื่อนๆถืออะไรติดไม้ติดมือ ลงมาบ้างหรือว่าติดถือถืออะไรติดไม้ติดมือผ่านสถานการณ์นี้มาบ้างนะครับ ส่วนของผมเนี่ยเรียกว่าอย่างฮานะครับผม เพื่อนๆอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยโห โอ้ย ลัคกี้นี่จะถือนี่ออกมาได้นะครับ ผมบอกว่าผมฮามากจริงๆ เพราะว่า ผมถือแต่รีโมทคอนโทรลทีวีออกมาอันเดียว พอดีตอนนั้นกำลัง set up ทีวีเพื่อจะจัด งานอยู่ มันก็เลยมีแต่รีโมทคอนโทรลติดออกมาด้วย วิ่งลงบันไดหนีไฟลงมาแบบงงๆอยู่เลยครับว่าเฮ้ยเราถือที่ออกมาทำไมนะครับโหผมก็ยังงงๆอยู่ อ่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนใดมีอ่า มีอะไรก็สามารถแชร์ได้นะครับแชร์ได้ อ่านะครับแชร์ได้นะ เนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นการ แกะ ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในตลาดต่างๆนะครับแล้วก็จะวิเคราะห์ด้วยว่าเฮ้ยไอผลประกอบการแบบนี้มันมีนัยยะต่อตลาดยังไง สุดท้ายเลยก็จะบอกไปว่าเฮ้ยสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเทรดได้สินทรัพย์ตัวนี้เราเทรดไม่ได้ครับ ก็ยังไงอาจจะต้องขออ่าขออภัยอ่าเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ดูแลภาพมันอาจจะ แบบมีการกระตุกอะไรอย่างนี้บ้างนะครับพอดีว่าสถานการณ์ช่วงนี้ผมไม่ได้อยู่ใน สถานที่ที่มันอาจจะเหมาะสมต่อการไลฟ์นะครับแต่ยังไงสำหรับ episode หน้าเนี่ยเรียกว่าเราจะกลับไปใช้ The Van Academy กันแน่นอนนะครับผมซึ่งเราก็จะไปไลฟ์อยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมมากกว่านี้นะครับแล้วก็น่าจะทำคอนเทนต์ดีๆให้กับเพื่อนๆได้นะครับอันนี้นะครับ โอเค ก็รอเพื่อนๆกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว ไม่แน่ใจเสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าครับถ้าภาพชัดเสียงชัดก็กดหนึ่งมาให้ผมนิดนึงนะครับแต่ว่า แต่ว่าถ้า มีอะไรที่ยังไม่ได้ยินเสียงก็สามารถทักทายเข้ามาในในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์สถานการณ์ของติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับว่าคุณถือของอะไรติดไม้ติดมือมาจากสถานการณ์แผ่นดินไหวครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Vantage ของเรานะเวลานี้มีอะไรใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยและเรียกว่าเรามี partner กับรถ ที่เป็นรถแข่งระดับโลกนะครับอีกหน่อย Vantage ของเราเนี่ยก็จะเป็นโบรกเกอร์อันดับหนึ่งนะครับที่สามารถ execute ก็ดี Product ก็ดี Service ก็ยังดีด้วยนะครับผมก็เรามีสโลแกนครับ Vantage Number One ครับ และนี่ก็คือ Academy นะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวไปที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อตอนต้นนะครับว่า อีกหน่อยเราจะเข้าไปทำไลฟ์อยู่ใน Academy ของเราแล้วนะครับ สถานที่เรียกว่าหรูหราแล้วก็มีคอร์สสำหรับทุกๆท่านรอเอาไว้แล้วนะครับ ก็อดใจรอได้นะเนี่ยผมเอาภาพตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆครับว่าตอนผมเข้าไปทำการอัดคอนเทนต์เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เอาห้องนี้แหละครับที่ผมเจอเหตุ